สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรถถังบังคับวิทยุ ของค่ายเฮงหลงอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น M4A3 Sherman นะครับ รถถังสมัยสงครามโลก นี่นะครับ กล่อง เดี๋ยวเรามาดูในกล่องเปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือ หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เป้าทดสอบสติกเกอร์ เหมือนเดิมครับ รีโมท เสาอากาศนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน ต่อไปจะเป็นแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ สายชาร์จ เหมือนเดิมครับลูกกระสุน BB gun 6 มิลลิเมตร 1 กล่อง แล้วก็ของแต่ง เชอร์แมนตัวนี้ของแต่งเยอะมาก ครับออกยากหน่อยปิด นี่นะครับของแต่ง 2 ถุงเลย แต่แปลกรุ่นนี้ไม่มีน้ำยาทำควันให้มานะครับผมดูแล้ว อ๋อนี่เจอแล้วครับ น้ำยาทำควัน ไม่ได้อยู่ในกล่อง แล้วก็ตัวรถถัง นี่ครับ ล้อนะครับ เป็นรถถังดังอีกตัวนะครับสมัยสงครามโลก ถ้า แต่งครบจะสวยมาก ตัวนี้ ดูจากรูป ตรงหน้ากล่องนะครับ เวลาแต่งครบ เดี๋ยวผมจะใส่แบตแล้วก็ลองบังคับให้ดูนะครับ ครับตัวนี้ผมใส่แบตเตอรี่ของตัวรถไปแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ก็เหมือนเดิมครับใส่ข้างล่างสวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับรุ่นนี้เป็น รุ่นเก่านะครับใช้แร่ เป็นตัว control เบอร์ 3นะครับ ตรงกับตัวรถเป็นเบอร์ 3ก็ อยากรู้วิธีใส่แบตยังไงก็ดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องอันนี้ผมเปิดสวิตช์ รถถังกับรีโมทมาแล้วนะครับไฟออก มาติดเครื่องกันดูครับ นี่ครับ ระบบควันทำงาน มีควันออกตรงท้ายนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะ ขอปิดสวิตช์ระบบควันนะครับ เสียงดัง สวิตช์ระบบควันก็อยู่ข้างใต้นะครับ เป็นรุ่นเก่า มา control กันดูครับ เร็วใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะ หันให้ดูนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับวิธีการ control ก็ฝั่งนี้ขวาจะเป็น control เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ฝั่งนี้จะเป็น control ตัวป้อมปืนนะฮะ กับตัวปืนใหญ่นะครับ ปุ่ม G เป็นปืนกลนะครับ มีไฟออกตรงนี้ ปุ่ม K เป็นยิงไม่มีลูกกระสุน BB gun ออกครับ สำหรับรุ่นนี้ลูก BB gun ใส่ช่องนี้นะฮะ จะมีสวิตช์ safety เหมือนเดิมอยู่ ในช่องนี้ สำหรับปิดไม่ให้ลูกเวลายิงไม่ให้มีลูกกระสุนออกนะครับ ไว้ป้องกันเด็กเล่น ครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็เข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ตุ๊วัตช็อปนะครับ วันนี้ผมก็ขอรีวิวคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ